เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีชเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BAS Bass Channel วันนี้ก็จะมาวาดรูปตามคำขอที่เพื่อนขอกันเข้ามานะครับ นั่นก็คืออาคาอินุนั่นเองนะทุกคน พลังของอาคาอินุนะครับก็จะเป็นพลังแห่งลาวานะทุกคน ซึ่งมันมีความร้อนแรงมากกว่าไฟนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆครับสามารถเอาชนะพลังเพลิงหรือพลังไฟของเอสได้นั่นเองนะครับ และในศึกสงครามมารินฟอร์ดนะครับทุกคนไอคนที่สังหารเอสหมัดอัคคีนั่นก็คืออาคาอินุนี่แหละครับทุกคน อย่าว่าแต่เอสเลยครับ ขนาดหนวดขาวนะครับที่ต่อสู้กับอาคาอินุยังถูกอาคาอินุต่อยซะบาดเจ็บสาหัสเลยนะทุกคน แม้แต่อาโอคิงิหรือว่าคุซันนะครับก็โดนไอ้เจ้าอาคาอินุเด็ดขามาแล้วนะ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปลงมือวาดเจ้าอาคาอิยุตไม่ใช่เจ้าอาคาอินุกันเลยนะครับ เวลาที่เราวาดรูปนะทุกคนเราก็จะไม่พูดแล้วกันนะเพราะมันจะทำให้เสียสมาธิและภาพก็จะออกมาเละนะทุกคนเอาเป็นว่าวาดอย่างเดียวแล้วกันเนาะ โอเคครับผมวาดเสร็จแล้วพูดได้นะ ผมก็จะลบลายเส้นเดิมออกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเลยนะทุกคนลงสีเสร็จจะเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวยังไม่เสร็จเลย โอเค ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โห โคตรน่ากลัวเลยครับเจ้าอาคาอิยุเอ้ยไม่ใช่อาคาอินุพูดผิดอีกแล้ว ช่องผมจะบินไหมเนี่ย ครับผมก็จะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอาคาอินุ เจ้าบุรุษ หมัดลาวา สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับอยากได้ตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนผมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเพื่อนๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย โคตรจะเท่ครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน